วีรกรรมสุดแสบของเพื่อนร่วมทีมดีกว่าน้องพร้อมอิโรนิกครับ จริงๆมันเป็น วีรกรรมของมอสโลซิเตตครับ ผลตอบรับดีมากครับ คนชอบถล่มทลายครับ
ช่วยเล่าวีรกรรมสุดแสบของตัวเองหรือว่าคนในทีมให้ฟังหน่อยครับเผาเพื่อนได้เลย
ชอบรั่วมากเลยครับคนนี้ซ้อมๆอยู่ก็ร้องเพลงอะไรนักหนาไม่รู้ครับรำคาญอะครับ
แสบแบบในเกมเหรอพี่ แสบในเกมก็น่าจะเป็นเอารูปเอารูปแบบมันชอบมันชอบบ่นชอบพูดเยอะไงผมก็เลยเอาเออ เอาโชว์
เล่าเวลาสุดแสบคือมีวันหนึ่งอะพวกผมไปเซเว่นกันกับแมวแล้วก็พี่โฟกจูริโอ อันนี้คือที่ผมเจอแสบที่สุดที่ตั้งแต่อยู่นี่มา
สมมุติว่าถ้าเราเล่น พับจี อยู่เนี่ยแล้วเรากำลังแบบไปไม่สวยเลย top ห้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แฟนเรียกใช้ให้เราไปซื้อข้าวอะไรเงี้ยใช้ออกไปข้างนอกเราจะทำยังไงครับ
อย่างเงี้ย
เคยเลี้ยงสัตว์ไหมครับ
เคยครับเคยเลี้ยงหมาครับ ผมจำไม่ได้แล้วผมเด็กมากๆน่าจะเด็กมากๆมันตัวกลมๆอะครับ
ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้เป็น pro player เรามีความฝันอยากจะทำอะไรทำงานอะไร
อยากจะเป็นนัก เพราะว่าต้องเลิกเล่น ครับ
เล่าวีรกรรม สุดแสบของตัวเองหรือว่าของคนในทีมให้ฟังหน่อยครับ
<laughs> วีรกรรมอะครับ ช่วงนั้นจะมี การแข่งขันออฟไลน์ซึ่งเพื่อนผมอะอยู่ต่างจังหวัดเขาต้องเดินทางมาแข่งที่กรุงเทพแต่เขาติดสอบของมหาลัยเขาหลอกอาจารย์ว่าเพื่อนคนนั้นคือ
ดารา ก็คงเป็น เพราะว่าผมมองเป็นผู้หญิงโนหนึ่งของประเทศไทยมาตลอด ผมได้เดทกับเขา
แล้วถ้าสมมุติว่าเราเลือกเดทกับดาราคนไหนก็ได้เลยในโลกนี้ อยากจะเดทกับใครเพราะอะไร
คงเป็นความฝันของผมเลยครับอยากเจอพี่เขามากเลยครับ
แล้วถ้าเลือกดาราใครก็ได้มาเดทกับเรา หนึ่งคนอยากเลือกใครเพราะอะไร
<sighs> เล่นเกมครับ แค่นั้นเลยครับพี่
ถ้าสมมติว่าเราได้ไปเดทกับดาราคนไหนก็ได้เลย
ดารา
อ่า
โหผมคิดไม่ออกเลยอันเนี้ย <laughs> ผม น่าจะเป็น ก็ใช้ได้อยู่
สเปคหญิงที่ชอบ ก็น่าจะขาวๆพี่ขาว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 
ผมเลิกเล่นเกมเลย ผมผมแบนเกมเลยผมลาออกเลิกเล่นบุรีรัมย์พับจีไม่มีผมแล้ว
我爱你。
PUBG พี ซี ลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว เหลือเพียง สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท มีเพียงวันนี้ถึง แปด กรกฎาคมเท่านั้น